ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ GasTopUp ไม่ต้องใช้รหัสผ่านเติมไว การันตีผู้ใช้กว่า 200,000 คน เปิดมานานกว่า 6 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมปริซึมของ Seven Knights เข้าไปได้เลยที่ www.gastopup-th.com อย่าลืมใส่โค้ด NoteSecret เพื่อรับส่วนลดกันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง GasTopUp
สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRth นะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาตี บอสคริสกันนะครับผมมา นี่เลยนะครับ ผมทำคะแนนได้ประมาณ 2.9 ล้านนะครับผม บอกไว้ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือ ลองกับเพื่อนๆมานะครับ ว่า เขาใช้ ปกติอะถ้าเราใช้ปาสคาวอะเราจะได้ประมาณ 2 ล้านกว่าถูกไหม คือถ้าเรายิงตามปกติเลยนะ มาถึงเอาบิกิตฆ่าลูกน้อง เอา มิโฮะฆ่าลูกน้อง หรือเอาลีโอฆ่าลูกน้องเนี่ย แล้วเราก็ buff แล้วก็ยิงอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านถึง 2 ล้านนิดๆนะครับผม ทีเนี้ยเราจะทำให้เกิน 2 ล้านได้ยังไงนะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยน loop เล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำกันเลยดีกว่านะครับ แต่อันนี้มันไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าผมทดสอบหลายหลายอย่างอยู่นะครับ คือลองเอามิเลียลงแทนลีน่าบ้าง หรือว่าลองเอา อะไรแบบนี้ลองสลับของลองอะไรอยู่ไม้เลยหมดเลยนะครับผม แต่ก็เพียงพอแล้วแหละที่จะเอามาตีนะครับ 2,955,000 นะครับผม ถ้าไล่ดีๆ น่าจะได้ถึง3 ล้าน 6เหมือนคุณนาย KNT อยู่นะครับ แต่ว่าพอดีของเราก็สู้เขาไม่ได้ด้วยนะ ตัวเราก็อาจจะไม่เท่านะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค มาดูตัวละครที่เราจะใช้กันดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยนะครับลีโอนะครับ ลีโอเนี่ย ตอนแรกผมลองเป็น เอาลีโอเป็นตัวลดเกราะเนาะถ้าเอาลีโอเป็นตัวลดเกราะนะครับ เรา จะต้องทำ speed ลีโอให้ต่ำที่สุด แต่ถ้า เราไม่ได้ใช้ลีโอลดเกราะเนี่ย ถ้าเราเอาลีน่าลงเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอามิเลียลงนะ ถ้าเราเอาลีน่าลง เล่นตามผมเนี่ย ผมว่าลีโออ่ะ speed ต้องเยอะกว่าปาสคาวนะครับ ถ้า speed เยอะกว่าปาสคาวเนี่ยปาสคาวเราจะได้ยิงแบบไม่มี buff ไม่มีหมดนะครับผม นี้ก็ test ก่อนละกันเนาะ อันนี้อัตราคี100นะครับ เพื่อเอามาฆ่าลูกน้องด้วยนะครับ ใน wave แรก นี่ ผมใส่เป็นเซตคีนะ แล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดนะครับ ใส่แหวนอมตะเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อมันตาย แล้วก็บิสกิตนะครับ บิสกิตก็ผมลองมาใส่เซตคีดูนะครับผมทำ คีให้เยอะที่สุด แล้วก็คือควรทำ100เลยนั่นแหละเนาะแล้วก็เน้นคี damage นะครับ เอามาทุบลูกน้องดูซิว่าจะตายไหมนะครับ ใส่แหวนคีด้วยประมาณนี้ ผมไม่ได้อัพ skill ทุบนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ แต่ก็อาจจะต้องวัดนิดนึง แล้วก็ปัสคาวนะครับ เอาที่แรงที่สุดมานะครับ พร้อมจุดอ่อน ประมาณ 45-46% ด้วยนะครับผมเพื่อให้ได้ buff บิสกิตเนาะ แล้วบิสกิตเนี่ย ถ้าเป็น C6 นะครับ ผมจะทำให้ ที่จริงถ้าเล่นเซตเนี้ยเราจะทำให้ลีโอเนี่ย กับปาร์คคาวเนี่ย attack เยอะแต่ถ้า ไว้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาลองให้ใหม่แล้วกัน ว่าสมมติถ้าผมเปลี่ยนของมิโฮเนี่ย ให้มิโฮ attack เยอะเหมือนให้มิโฮ attack เยอะเพื่อรับ buff บิสกิตคู่กับปาร์คคาวเนี่ย ผมว่าน่าจะได้แรงกว่านะครับผม อันนี้ผมลองเป็น ให้ลีโอฆ่าลูกน้องไงถ้าผมใช้มิโฮฆ่าลูกน้องผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปทำของ attack ให้มิโฮนะครับ อันนี้มิโฮผมทำเป็นเซตบล็อกนะ เนี่ยเน้นบล็อก100แล้วก็ป้องกันนะครับ ให้ยืนได้นานๆส่วนลีน่าเอามา heal แล้วก็เอามาลดเกราะนะครับ ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะว่า คุณจะเล่นเอาลีโอฆ่าลูกน้อง หรือว่า คุณจะเอามิโฮฆ่าลูกน้องนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่ต้องฆ่าแน่นอนก็คือบิสกิตนี่แหละ ผมว่าเหมาะสุดแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงผมยังเป็น วินดี้5ดาวอยู่นะครับ เมื่อไหร่จะได้6ดาวก็ไม่รู้นะ รอมานานมากแล้วนะครับ เนี่ย ขาดอีกแค่ตัวเดียวเองนะครับผม โอเค ไป เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่านะครับผม ตั้ง skill เบื้องต้นก็คือเอาลีโอฆ่าก่อนนะครับ แล้วก็ บิสกิต buff นะครับ แล้วก็บิสกิตบน แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดไว้นะ แต่ไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับ ก็คือเอาบิสกิตฆ่าก่อนเลยนะครับ แล้วก็บิสกิต buff แล้วก็เอามิโฮะเนี่ยฆ่าลูกน้อง ประมาณนั้นนะครับ ไปดูกันเลย เริ่มกันเลยนะครับ มาถึงผมเอา ลีโอนะครับฆ่าลูกน้องก่อนเลย ลีโอมันฆ่าลูกน้องง่ายอยู่พอสมควรนะ นี่แล้วก็ buff บิสกิตเลยครับฆ่าลูกน้องง่ายกว่าบิสกิตอีกอะผมว่าเผลอๆเอา ไม่รู้ว่าลูกน้อง wave แรกมันน้อยกว่าหรือเปล่านะ รอบต่อๆไปเดี๋ยวผมจะลองเอาบิสกิตฆ่าลูกน้องก่อนนะครับ เนี่ยมันทุบไม่ตายนะเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ลีโอผมเนี่ยทำจุดอ่อน46ด้วยนะครับผม มันได้แค่อาทิตย์ละ5เนาะมันก็เลย นิดหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็ใจแป้วอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะได้คะแนนเพิ่มไหม <laughs> เพราะผมลองเดี๋ยวมีตัวนู้นตายเดี๋ยวมีตัวนี้ตายนะอ่ะลืมบอกเลยนะครับ มาถึงเราจะ buff ลีน่าก่อนนะครับ แล้วก็ยิงเลยเอาปัดข่าวยิงเลยนะครับ ยิงเสร็จก็ reset นะครับผม นี่ reset เสร็จเอามีโฮป้ายล่างนะครับทำให้เวทเบาบางแล้วก็ยิง พอเลยทำเป็นแบบนี้แล้วนะครับลีโอก็เลยไม่จำเป็นต้องลดเกราะนะครับผมเพราะว่าลีน่าเราแรงกว่า ได้ทั้ง buff โจมตีด้วยได้ทั้งลดเกราะด้วยนะครับ นี่ยิงประมาณ 470,000 นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะที่จริงควรจะ reset ก่อน reset ก่อนนะครับแล้วค่อย heal แล้วก็ยิงก็ได้นะครับ หรือถ้า ไอ้นี่ยังรู้สึกว่ามันปลอดภัยอยู่คุณจะยิงเลยก็ได้นะมันมี2แบบนะครับเพราะว่ามันเหมือนกัน สุดท้ายยังไงก็ต้องมารอ cooldown รีอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เลยต้องอันนี้ก็เปลี่ยนมา buff แทน ฮิวก่อนแล้วก็ buff นะครับ เนี่ยมันก็จะสุดท้ายมันจะวนๆพอๆกันนะครับผม แล้วก็ reset นะครับอย่าลืมนะครับยิงเสร็จต้อง reset ได้ตลอดนะครับ หลังจากนี้ผมจะ buff ก่อนนะครับ เป็น buff บิสกิตแล้วก็ buff ลีน่าก่อนนะครับแล้วก็ยิงเลย แต่ยังไม่ buff มิโฮะนะเพราะว่าเดี๋ยวจะรอนานเกินไปนะครับ ตอนแรกอ่ะผมคิดอยู่ว่า เราจะ buff ลีน่าก่อนดีไหมหรือเราจะยิงไปเลยดีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า จากการคำนวณดูแล้วผมว่า buff ลีน่าก่อนแล้วค่อยยิงคุ้มกว่า แต่ยังไม่มีเวลา test มากไงนะ นี่แล้วก็ยิงไปนะครับ แล้วเราก็มา reset เสร็จก็เล่นวนเหมือนรอบแรกเลยนะครับผมเล่นมิโฮะก่อน อันนี้คือ ถ้าเอามิโฮะ skill damage เนี่ยอาจจะดีก็ได้นะครับ แต่มิโฮะเขาไม่ได้ออก skill เยอะไงด่านนี้มิโฮะออก skill เยอะไม่ได้นะครับ นี่เลยนะครับ เราจะฮิวได้อีกรอบนึงนะครับผม แต่ว่าเราจะไม่ฮิวแล้วนะครับเพราะว่ามันหมดแล้ว เราก็จะยิงเลยนะครับเราอยากเป็นหัวแถวนะครับเราต้องยิงเลย ไปเยี่ยงเนี่ย 300,000 นะครับอันเนี้ยคือผมมองว่าถ้าปาร์คคาว speed ช้าลงกว่านี้ buff อาจจะไม่หลุดก็ได้นะครับผมยังไม่ได้ ดูให้ละเอียดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไว้ ไล่ใหม่ในอาทิตย์หน้าก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็ ยกมาให้ดูก่อนนะครับสำหรับ การตีรอบนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ เนี่ยส่วนที่1ในกิลผมเขาก็ใช้เป็นเซตเดียวกับระดับ top เนาะก็คือเป็นเซอินกับ ซีกนะซึ่ง ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับไว้อาจจะต้องพร้อมกว่านี้หน่อยนะถึงค่อยจะลองนะครับพวกเนี้ย พวกราเชล อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอามาให้อัปเดตดูเรื่อยๆนะสำหรับการตีกิลนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า พวกนี้มันเปลี่ยนตลอดตามของด้วยนะครับแล้วก็ damage มันก็ขึ้นอยู่กับตามของด้วยนะครับแต่ว่าพอดี ไปเจอที่มันสามารถพ้น2ล้านกว่ามาก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ มาเดี๋ยวอัปเดตทีม PVP ให้ดูนะครับตอนนี้ผม ทำยังไงก็ดันไม่ค่อยขึ้นนะครับพยายามจะ เล่นแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่สุดท้ายกลับมาใช้ทีมเดิมนะครับผมนั่นก็คือ เป็นทีม speed ลิงนะครับผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเวลาเราเล่นเจอ เราเล่นทีมคายอ่ะเราก็จะไปเจอทีมถึกบ่อยนะครับผมก็เลยอ่ะไหนๆถ้าเจอทีมถึกบ่อยขนาดนี้นะครับก็เลยมาเล่นทีมโควิดดีกว่า พอมาเล่นทีมโควิดเนี่ย เราก็ขึ้นมาถึง 6,200 นะแต่ก็ไม่สามารถที่จะติด top 100กับเขาได้อยู่ดีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเอา ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่าอาทิตย์นี้ก็น่าจะจบที่ราวๆนี้แหละ 6,200 นะครับไว้ถ้า เจออะไรแปลกๆเดี๋ยวค่อยเอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะสำหรับ ไอ arena รอบนี้นะครับมันตึงเกินอ่ะผมไม่สามารถที่จะ ทำของมาปั่นได้ทันนะครับดูเงินดิเงินผมเหลือแค่2ล้านนะครับไหนจะต้องเก็บบี้เพื่อเปิดหา costume แล้วก็เปิดหา น้องแฝดอีกนะครับตอนนี้น้องแฝดผม C4 แล้วเนี่ยกำลังจะ C5 นะครับ ก็นั่นแหละมันโอ้โหวุ่นวายซีซัวไปหมดนะครับผม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมก็ฝากผู้สนับสนุนด้วยนะครับ gastopUp-th.com นะครับใครที่สนใจเติมเกมนะครับผมก็เข้าไปได้เลยนะครับที่ www.gastopUp-th.com นะครับอย่าลืม th.com ด้วยนะครับผมแล้วเวลาเติมเนี่ยก็ใช้โค้ด notesecret ด้วยนะครับเมื่อวานลืมแนะนำไปเลยนะคลิปก่อนนะครับเพื่อรับส่วนลดนะแล้วก็ที่ร้านเขาก็จะมีพวกโบนัสที่เป็นโบนัส coin เอาไว้ใช้ เป็นส่วนลดอีกทีหนึ่งในรอบถัดๆไปอีกนะครับโอเควันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ